นี่นะครับ ผมก็จะพามาดูต้นมะม่วงนะครับ นี่คือต้นมะม่วงนะครับที่ผมปลูกนะครับ นี่ครับ นี่คือดินใหม่จากบ่อปลานะครับ ที่เพิ่งขุดขึ้นมานะครับ แล้วก็ปลูกต้นมะม่วงนะครับ นี่คือต้นมะม่วงจากเมล็ดนะครับ ต้นมะม่วงเบานะครับ พันธุ์มะม่วงเบานะครับนี่ แล้วก็ผมก็ข้างๆ นี้ผมก็ปลูกแตงโมนะครับ อันนี้คือแตงโมสายพันธุ์น้ำผึ้งนะครับ หรือแตงโมเนื้อเหลืองนะครับนี่ แล้วก็ปลูกข้างๆ นะครับ มันจะช่วยให้ มันก็จะ เมื่อมันโตขึ้นมานี่ แตงโมมันจะคลุมดินนะครับ ทำให้ดินนี่มันอุ้มความชื้นนะครับ ส่วนต้นมะม่วงก็จะโตดีนะครับ หลายต้นนะครับ ผมปลูกนี่ อยู่ข้างคันแทนะครับ ก็มะม่วงกันนะครับ ม่วงพันธุ์เบาเหมือนกันนะครับ แล้วก็แตงโมก็ปลูกอยู่ข้างๆ ครับ บางต้นก็ยังไม่งอกครับ แตงโมไม่งอกเลยนะครับ ข้างๆ นะครับ มันยังไม่งอกนะครับ ปุ๋ยขี้วัวผมก็ใส่ด้วยนะครับ นิดนึงนะครับ เนี่ยมะม่วงเบาเหมือนกัน แล้วก็แตงโมอยู่ข้างๆ กับปลูกแตงโมด้วยนะครับ พรวนดินด้วยนะครับ ข้างๆ ก็อยู่ด้านในก็จะมีปุ๋ยคอกอยู่แล้วนะครับ อยู่ข้างๆ ต้นมะม่วงนะครับ เดี๋ยวพอมันโตขึ้นขยายแล้วนี่มันก็จะโตเองของมันนะครับ เหมือนกันนะครับ มันก็เป็นต้นแฝกนะครับ ออกสองต้นนะครับ ต่อหนึ่งเมล็ดนะครับ นี่ก็ข้างๆ มีต้นแตงโมนะครับ นี่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงพันธุ์มะม่วงสามฤดูนะครับนี่ เนื้อมันจะหอมนะครับ หอมกลิ่นเหมือนกับลูกไอ้นั่นนะครับ เหมือนกับปีโป้นะครับ กลิ่นมันนะครับ นี่ก็ อันนี้ไม่ใช่ต้นมะม่วงเบานะครับ อันนี้นี่ อันนี้ก็มะม่วงสามฤดูนะครับ อันนี้ต้นหนึ่ง ผมใช้เมล็ดในการเพาะปลูกนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นถั่วนะครับ นี่ เป็นถั่วฝักยาวนะครับ ที่ผมนี่ได้ปลูกนะครับ ตอนนี้มันก็ขยายหมดแล้วนะครับ มันกำลังจะออกลูกแล้วนะครับนี่ นะครับ มันเริ่มจะออกดอกแล้วนะครับนี่ ตาดอกมันนะครับ นี่ครับ แต่แมลงเยอะมากเลยนะครับ ไอ้พวกแมลงเพลี้ยนะครับ เพลี้ยเกิดมานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยเลยนะครับ ไม่ต้องไปพ่นยาอะไรทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราไปยุ่งกับมันบ่อยนี่ ลูกมันจะไม่ดกนะครับ นะครับ นี่ครับคือถั่วฝักยาวนะครับนี่ แล้วก็มีเพลี้ยมาดูดน้ำเลี้ยงนะครับ อันนี้คือลูกมันนะครับนี่ ลูกถั่วฝักยาวมันงอกออกมาแล้วนะครับ แต่ข้างก็มีเพลี้ยนะครับนี่ เพลี้ยตัวเล็กๆ นะครับ มันเริ่มขยายแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ก็รกมากเลยนะครับ แต่ก่อนนี้ยังไม่ทันรกเลยนะครับ เมื่อถั่วมันแตกยอดออกมานี่มันเลื้อยแล้วนี่มันก็จะรกนะครับ